ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับมีกรณีของเด็กชายวัยเก้าขวบหนีออกจากบ้านเนื่องจากทนอยู่ที่บ้านไม่ไหวแล้วฮะ เพราะแม่แท้ๆแล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ยลงโทษทำร้ายร่างกายนะครับก็เลยต้องหนีออกมากลางดึกนะครับ บอกว่าทนไม่ไหวนี่นะฮะ อ่าก็มีผู้ใหญ่เขาไปช่วยเหลือนะครับ นายชาติชายน้อยสกุลประธานเครือข่ายสะพานบุญครูหนึ่งแม่ฮ่องสอนร่วมกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ออกตามหาเด็กชายวัยเก้าขวบ ซึ่งอาศัยอยู่กับครอบครัวที่บ้านชานเมืองตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนแต่ว่าหลบหนีออกจากบ้านมาช่วงกลางดึกนะฮะ แล้วก็ไปหลบซ่อนอยู่ตามบ้านเพื่อนแล้วก็ตามชายป่า นี่นะครับ เอ่อก่อนหน้านี้ครับมีชาวบ้านเนี่ยทราบว่า ครอบครัวของเด็กชายเก้าขวบมีพฤติกรรมกระทำทารุณกรรมต่อเด็ก จึงได้แจ้งเรื่องเข้าไปยังเครือข่ายสะพานบุญนะฮะ ให้ไปช่วยเหลือนะครับ จากนั้นเขาก็ไปพบเด็กฮะในสภาพเนื้อตัวมอมแมมแล้วก็หิวโหยครับก็พาไปอาบน้ำแล้วก็หาข้าวให้กินนะฮะ เด็กชายอ่อนนามสมมุติวัยเก้าขวบบอกว่าตัวเองมีพี่น้องด้วยกันสี่คนแต่พี่ๆไปทำงานอยู่ที่เชียงใหม่ น้องอายุเก้าขวบคนนี้เป็นลูกคนสุดท้อง พ่อแท้ๆก็ตายไปได้สองปีแม่ก็มีสามีใหม่ชื่อนายทุนนะฮะอายุสี่สิบ ก็เป็นพ่อเลี้ยงแล้วก็มีอาชีพเก็บของเก่าขายและพ่อเลี้ยงก็ติดเหล้า ส่วนแม่แท้ๆเนี่ยนางคำอายุสามสิบแปดก็สติไม่ค่อยสมประกอบมีอาชีพรับจ้างทั่วไปเวลา
เป็นไง
พ่อเลี้ยงเมา ก็จะหาเรื่องทุบตีลูกแล้วก็ มีการจับเด็กเนี่ยมัดแล้วก็ขังไว้ในบ้าน บางทีก็มีการเอาด้ามมีดตีหัวเด็กนะฮะ มีร่องรอยบาดแผลที่ลำตัวแล้วก็ตามแขนขาเนี่ยหลายจุดแล้วก็ทราบว่าแม่เด็กเองก็ร่วมทำร้ายด้วยนะครับ ล่าสุดเนี่ยเด็กเนี่ยทนไม่ไหวฮะก็อาศัยจังหวะช่วงที่พ่อเลี้ยงกับแม่ออกไปทำงานหนีออกมา เรียกว่าหนีแบบกระเซาะกระเซิงไม่รู้จะไปไหนนะ จนกระทั่งชาวบ้านเขาเจอเขาก็เลยแจ้งเครือข่ายสะพานบุญช่วยเหลือนะครับ จากนั้นครับก็พาเด็กเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองแม่ฮ่องสอน ก่อนจะประสานเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัว
เป็นไง
นะฮะ
ฮะ
มารับเด็กเนี่ยไปอยู่ด้วยเพราะเด็กบอกว่าเนี่ยผมไม่อยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วเออ
สบายไหมวันเนี้ย สบายนะ มาอยู่นี่ไหม เออมาอยู่กับครูไหม
คือเด็กเนี่ยจดจำหมายเลขโทรศัพท์ของทางพ่อเลี้ยงได้นะครับ
ไม่กลับไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้วเหรอ ทำไมอ่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยได้มีการติดต่อ นัดหมายเพื่อที่จะพูดคุยกับทางครอบครัวของเด็กด้วยนะฮะ นี่นะฮะ ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบกับพ่อเลี้ยงของเด็กนะครับ ตัวของพ่อเลี้ยงเนี่ยอ้างบอกว่านี่ในคนนี้นะฮะ ที่อยู่ในในคลิปนี้คน ที่เราเบลอเบลอเบลอภาพอยู่นี่นะเบลอหน้าอยู่นี่นะ เขาบอกว่าเนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากเก็บของเก่านะฮะ ถามว่าเนี่ยคุณทำร้ายเด็กหรือเปล่าเขาบอกว่าเนี่ย ก็เด็กดื้อไม่เชื่อฟังก็เลยต้องลงโทษ แล้วก็ตัวเขาเองกับแม่เด็กก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าต้องไปทำมาหากิน เนี่ยหลังจากนี้ ก็ต้อง รอดูว่าทางเจ้าหน้าที่จะให้การจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปเพราะเด็กก็ยืนยันบอกว่าไม่อยากจะกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว นี่นะครับ เรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าเนี่ยทาง เจ้าหน้าที่หรือว่าทางตำรวจเขาจะดำเนินคดีอะไรหรือเปล่าด้วยนะครับ